กู อ่ะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ให้พ่อแม่พี่น้องที่นี่ช่วยกันกูสมัยเด็กๆเลยผมเคยได้ยิน
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ Chaya trip มาเปิดกล้องที่
ยาย กูก็คือ
วัด
อามอตี้โหสักสามคราจะมอตี้
วัดหัวงิ้วค่ะวัดหัวงิ้วตำบลเนินมะกอกอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เสียงที่ทุกคนได้ยินนะคะ จะบอกว่าเขากำลังทำพิธีสู่ขวัญข้าวค่ะ เดี๋ยวชยาจะพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะคะ
แม่โพสีแม่โพศพแม่นพดาราแม่จันเทวีแม่ศรีจันทราแม่อยู่ต้นไร่ปลายนาให้แม่มากินกันให้คุ้มนกคุ้มหนูคุ้มปูคุ้มปลาคุ้มงูคุ้มเหี้ยอย่าให้เพี้ยลงนาให้นอนอัปรีอย่าให้มีเข้ามานะแม่นะให้ต้นละหม้อกอละเกวียนนะแม่เอ้ยเอาปู่ให้หน่อยจ้ะแม่ โอ้โหเสียง
นี่กำลังทำพิธีสู่ขวัญข้าวกันนะคะ
เสียงหวาน ใช่
ก็คือเป็นการขอขมาพระแม่โพธิ์ศพด้วยค่ะ
นี่และคนโบราณแบบนี้จะรู้นะครับรู้วิธีเสร็จแล้วข้าวก็เหลืองอลามสวยเต็มทุ่ง สมัยก่อนนี้ พอเกี่ยวเนี่ยจะมีการร้องเพลงเกี่ยวพาราสีกันใช่ไหมแม่ เออเหนื่อยๆขึ้นมาทั้งชายทั้งหญิงก็ร้องเต้นกำลำเกี่ยวพอได้ไหมแล้วลำตัดอ่ะ
ลำตาอีกแล้ว
เออ ต้องออกแนวแม่บัญจิตแล้วแหละ
ครับ
เออ
นางลำเตรียมเนื้อปีที่แล้วนะแม่บอก
กำลังต้องกำลังเกี่ยวต้องกำลังเกี่ยว เออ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 ชะเออเออชะเออเอย เอาเฮ้เฮ้โอ้โหเดี๋ยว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  ชอบยังไงชอบเอวพี่คนนี้ซะแล้วมั้ง
เอวหวาน
นี่ก็จะเป็นคันไถเก่านะคะ
เออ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 ชะเออเออชะเออเอยเฮ้ เอาเฮ้เฮ้วันนี้นครสวรรค์บ้านหนูคุณย่าคุณปู่ท่านดูขยันเฮ้ เอาเฮ้เฮ้ครอบครัวฉันเป็นชาวนาลงแขกกันมาแต่โบราณเฮ้ เอาเฮ้เฮ้ จำได้นะใครนะต้องไปช่วยเกี่ยวอีกหน่อยนิ้วเดียวแล้วก็มาช่วยฉัน ไม่มีการจ้างด้วยเงินด้วยทองตอบแทนพี่น้องไปด้วยอาหาร ชูชีต้มยำแกงไข่แกงหมูน้ำพริกปลาทูแตงกวาแตงลาน น้ำเปล่าน้ำเย็นและเป็นธรรมชาติที่ต้องไม่ขาดคือของหวาน สืบทอดประเพณีกันเถิดท่านสืบทอดประเพณีกันเถิดท่านอยากให้สูญพันธุ์ลงแขกเอ่ยโองเอ่ยลงแขกเอ่ยสืบทอดกันประเพณีกันเถิดท่านสืบทอดประเพณีกันเถิดท่านอยากให้สูญพันธุ์ลงแขกเอ่ยโองเอ่ยลงแขกเอ่ยกันเถิดท่านกันเถิดท่านอยากให้สูญพันธุ์ลงแขกเอ่ยนี่จะว่าเป็นแบบโบราณ เอออันนี้ว่าไปแบบโบราณ ไม่รู้ว่าสมัยใหม่มีแบบสมัยใหม่ด้วย
สมัยใหม่เป็นยังไง
มีสองแบบใช่ไหมหมอเอ็ม
มีสองแบบอันนี้แบบสมัยเก่า
เมื่อกี้สมัยเก่าและสมัยใหม่มันเป็นยังไงอะจ๊ะ
สมัยเก่า ก็แดดมาร้อน
เออ
คนไม่ใช่หุ่นยนต์ จะต้องทนตากแดดทั้งวัน ก็อยากจะซื้อ รถเกี่ยวสักตัว เอาไปเกี่ยวรัวๆวันสองวันก็ไล่กัน แต่กลัวหน้าหนาวกลัวคนจนหนุ่มสาวไม่ชอบเท้าแต่พอไปเพลงเรามาเต้นด้วยกันเชื่อมสัมพันธ์กันกับหุ่นยนต์อาผมไม่สับปะดนเชื่อมแบบคนเอามือลูบไข่ ไอ้ตอนผมคนแรกเต้นแปลกๆแจ็คสันนั่นไงส่วนไอ้ด้านคนในไม่ใช่ใครชื่อติ๊กฮีโร่ อารอรับได้เลย ไทยของกิฟเพชร สัญญาเป็นสัญญาตามเวลารอรับได้เลย อรอรับได้เลย อาไข่ของกิฟเพชร สัญญาเป็นสัญญาตามเวลารอรับได้เลย กินซะเป็นยังไงไม่กินจะหิวโซ มัวแต่ทำอย่างนั้นมัวแต่ทำสิ่งนี้ไม่อยู่ทำสักทีเดี๋ยวก็มีลูกประจำตัวเป็นโรคกระเพาะปวดท้องเผ็ดเผ็ดแซ่บแต่กินไม่ได้กินดูที่ถูกใจจะไม่ได้เหมือนอย่างที่เคย นี่อันนี้แบบสมัยใหม่
สมัยใหม่ แม่เขาเต้นได้ทุกเพลงจริงๆหมอเอ็ม
สุดยอดสุดยอดตัวนี้ อ่ะช่วงนี้
ได้หมดช้าเร็ว
เกี่ยวมาแล้วโอ้โหได้เป็นหมื่นเกียนเลยวะ เกี่ยวข้าวอยู่ข้างนาพี่ขอถามแก้วตา น้องจ้าชื่ออะไรช่วยเกี่ยวข้าวด้วยคนนี้หน้ามนต์รังเกียจไหมพี่เป็นนมบ้านไกลขอฝากหัวใจ จับจอง เจ้า ยืนมองพี่ต้องเดินเอียงอายเหลือบชะลานน้องเออเดินเดินก็ไม่ไกล
ทุกคนคะนี่เป็นการทำสู่ขวัญข้าวนะคะ
อกนางพูดอายอายก็อายก็
สนุกสนานแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ
คน พี่ต้องมายืนกลมเออ
น้องๆน่ารักมาก
เออ เออ พี่ต้องมายืนกลมใต้ต้นกระทุ่มเพอบนมาสนึกรู้สึกตนว่ามีคนเขาแอบมอง พี่ต้องนิ่งคอยเอา เป็นเขาคว้ากระบอกเขาคงมีเจ้าของพี่ต้องขอลาไกลวิ่งเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าถึงป่าช้าเดียวใจโอ้เจ้าชู้บ้านใครเกือบสิ้นใจ ก็นางเอ๋ย ขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว พี่ต้องมายืนกลม เออ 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 พี่ต้องมายืนกลมใต้ต้นกระทุ่มเธอบนมาฉันรู้สึกตนว่ามีคนเขาแอบมอง ที่ต้องยิงโอยเอา เห็นเขาคว้ากระบอกเขาคงมีเจ้าของที่ต้องขอราไกลวิ่งเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าถึงป่าช้านาเดียวใจโอ้เจ้าชู้บ้านใครเกือบสิ้นใจ ทำนางเอ๋ย หอมดอกแยงยาฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดจะลาร้องยามฟ้าหอมวนชวนเขียดโมเขียดกระดำเหมือนหมอลำพากันบวนเมฆดำย้อยกันปวนฝนตกมา สู่อีสาน หมู่ยาตีนพัดเกโทกดแรงโยกงานควายทุยเสร็จจากงานเล็กยังก็จากนารุ่งแจ้งพอพุ่มพูเดินเช้าตัวรีบออกมาเร่งลุกไทยพุทนาเรียกน้ำฟ้ เข้าทำพร อีสานบ้านของเราอาชีพเขาจะนานนมเอาฟ้าสู่นครเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาที่ไทยบ่ได้เศร้า มวนเออ เออ โอ้นอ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  มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบผักน้ำเนา ผักเมผักกระเดาผักกระโดดและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหมือนนา มาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาจะเดินทายนับวันที่กับกายบ่าวเท่าไรเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงตุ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 งเป็นแต่รุงตุงเสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนนี้แล้วออกมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้องบ้านของเรา โอ้ โอ้ โอ้นอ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  มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบผักน้ำเนา ผักนี้ผักกระเดาผักกระโดดและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินโอ้ยบึงน้องแห่งนามาเด้อลาจะเดินทายนับวันที่กับกายเปล่าเท่าไรเข้าเมืองตรงแสงแก่กล่อมเสียงต่อตุ้งตุ้งต่อตุ้งตุ้งเสียงแคนกล่อมเสียงต่ออ่อนแล้วอ่อนนี้แล้วออกมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อง บ้านของเรา สาธุสาธุ เดี๋ยวทำยังไงให้อ้อมหลังออกไป
โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้ชมพิธีการต่างๆนะคะเป็นในส่วนของพิธีสู่ขวัญข้าวนะคะ
ตรงนี้ไม่มีคนต่อเทียน
ทีนี้เอ่อ
อ๋อถ้าหลังนั่นนั่งซ้อนเดี๋ยวรบกวนคุณแม่นางรำนะครับคุณแม่นางรำเดี๋ยวมานั่งข้างหลังหอนะจ๊ะ
ต่อไปนะคะคือว่าเดี๋ยวเขาก็จะมี ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำพิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะ
เออเราจะ
อันนี้ก็จะเป็นประเพณีนะคะเป็นงานเป็นงานประเพณี
นะทำการเปิดใบสีเวียนเทียนเนาะนะครับ เอายกยก
สู่ขวัญข้าวนะคะนี่ก็เป็นวิถีชุมชนของคนหัวงิ้วนะคะตำบล
รบกวนรบกวน แม่นางฟ้ายกเก้าอี้มาหน่อยจ้า นะครับ
เนินมะกอก อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ Chaya trip มา เที่ยวชมงานที่เป็นงานประเพณีสู่ขวัญข้าวนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเชียก็ไป ไปเอ่อไปเที่ยวที่ภาคอีสานคือเป็นเชียก็เป็นคนภาคอีสานเนาะเราก็จะไปทำทริปที่ภาคอีสานเป็นสู่ขวัญข้าว ปีที่แล้วก็ที่เมืองพลนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยมาที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะนี่เป็นประเพณี ของภาคกลางนะคะ ก็ที่ทุกคนเห็นที่เป็นเจดีย์นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อพระที่อยู่ของพระแม่ โพธิ์ศพเนาะทุกคนก็ซุ้มก็จะเจดีย์ก็จะประดับตกแต่งไปด้วยรวงข้าวนะคะ สวยงามมากทุกคน แล้วก็กอง ข้าวตรงนั้นนะคะ ที่ประดับเป็นฉัตรก็จะเป็นข้าวนะคะอันนี้ก็หลังการเก็บเกี่ยวก็จะมีประเพณีตรงนี้ขึ้นมาเนาะ
เท วา
สำหรับ อี พี นี้นะคะชิปขอปิดกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเดี๋ยวชมต่อนะคะ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ